แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น Shimano Calcutta สามพัน นะครับผม Calcutta สามพัน นะครับ ตัวนี้สำหรับงานทะเลนะฮะ งานทะเลงานหนักได้หมดเลยนะครับ ไม่มีคลิกเสียงนะ ไม่มีคลิกเสียง มีตัวเกียร์นะครับ มีหน้าจอนะครับ ระบบเบรก เปิดหน้ารอกกดตรงนี้นะครับ กดลงไปนะครับ สับแขน กด สับแขนนะครับเบรก เบรกใช้ได้นะ เบรกแน่น แน่นมากๆนะครับ นะ เวลาปรับเบรกก็จะมีเสียงนะครับ เบรกแน่น แน่นปึ๊กเลยนะฮะ ใช้ได้นะครับ เปิด service นะครับ หมุนสามตัวนะครับ เนี่ยฮะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เนี่ย สามตัวที่มันยื่นออกมาแบบนี้นะครับ service ง่ายนะครับ หน้าจอถ่านหมดนะครับ ถ่านหมดลองแล้วไม่ติดนะครับ ตัวนี้ถอด ถอด มันถอดเวลาถอดมันยากนิดนึงนะครับ เพราะมันซีลกาวซีลอะไรไว้นะครับ ตรงนี้นะ ผมก็เลยไม่ได้ถอดให้นะครับ แต่ตัวนี้พร้อมใช้งานนะฮะ หมุนลื่นนะครับ ตัวเกียร์ทำงานปกตินะครับ นะ หมุนลื่นเงียบๆนะครับนี่นะครับ ดูแลง่าย ปรับนวงอยู่ตรงนี้นะครับ รอกขนาดกำลังดีเลยนะครับ สำหรับลงทะเลนะฮะ หน้าจอก็แค่เอาไว้ดูระยะแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้มันไม่ติดถ่านมันหมดนะครับ ส่วนใหญ่พวกนี้ไม่ค่อยเสียนะครับ ถ่านจะหมดก่อนแค่นั้นเอง สภาพก็มีริ้วรอยบ้างนะครับ หนักๆสุดเลยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ด้านบน เป็นรอยถลอกนะ รอกหมุนลื่น ใช้งานได้ปกตินะครับ พร้อมใช้งานนะ แล้วก็มีถุง Shimano มาให้หนึ่งใบ